สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเปรียบเทียบนะครับกับ boya m วัน ของแท้นะครับและ boya m วัน ของปลอมนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ความจริงก็เคยทำเปรียบเทียบไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ครั้งนั้นนะครับประมาณว่าให้ฟังเสียง boya m วัน ของปลอมน้อยไปหน่อยนะครับเดี๋ยวคราวนี้ครับจะให้ฟังเต็มๆนะครับว่าทั้งของแท้และของปลอมนะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปเริ่มต้นกันเลยครับ
โอเคครับทุกคนเสียงที่คนได้ยินอยู่ตอนนี้ครับก็มาจากตัวนี้นะครับกับไมค์ boya m วัน ของปลอมนะครับสิ่งแรกนะครับที่สามารถแยกกับของแท้กับของปลอมก็คือว่าในเรื่องของราคานะจ๊ะของแท้นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับถือว่าถูกลงเยอะมากนะสมัยก่อนที่ไม่มี Shopee Lazada นะครับแปดร้อย บาทนะครับแปดร้อย บาทนะครับพี่อันจำได้อะพี่อันมองว่าเฮ้ยแปดร้อย บาทในช่วงนั้นมันแพงไปนะพี่อันก็เลยเฮ้ยไปซื้อร้านข้างนอกนะครับก็ไปได้นะราคาหกร้อย บาทนะครับเอ้ยเราดีใจนะครับได้ของถูกมาต่อมานะครับดูในอินเทอร์เน็ตเฮ้ยมันไม่ใช่ของแท้นะมันไม่ใช่ของแท้มันเป็นของปลอมที่เลียนแบบนะครับก็เลยไปซื้อของแท้มานะครับเพราะเดี๋ยวนี้เราต้องสนับสนุนของแท้นะครับก็สิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรก็เป็นเรื่องของราคาด้วยถ้าเกิดเราคุณเจอนะครับ boya ราคาร้อยกว่าบาทนะครับแล้วเขียนว่าของแท้ของปลอมนะจ๊ะเพื่อนก็เห็นอยู่ไหมครับในพวก Shopee Lazada น่ะเขียนว่า boya m วัน นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทของแท้ปลอมนะจ๊ะเพื่อนอยากบอกเลยครับว่าปลอมแน่นอนนะครับไม่ใช่ของแท้นะครับเพราะอย่างแรกคือตัวอักษรครับที่ต้องมีความชัดเจนนะครับอ่าอยู่ไหนวะก็เนี่ยเดี๋ยวพี่หยิบของแท้ดูนะครับของแท้เนี่ยจะต้องมีตัวอักษรคำว่า boya ที่ชัดเจนนะครับนี่นี่เห็นไหมครับคำว่า boya เนี่ยของเขาเนี่ยเป็นแบบชัดๆนะครับ boya แบบชัดๆถ้าเกิดตัวอักษรนะครับไอ้ตรงไอ้เครื่องอ่ะมันเป็นแบบปลอมนะมันจะไม่ชัดรวมถึงกล่องอ่ะที่เขียนพิมพ์ตัวอักษรก็จะไม่ชัดนะครับมันไม่ชัดตั้งแต่กล่องแล้วไอ้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วกล้าเขียนนะก็ของแท้เพี้ยนเดี๋ยวเพี้ยนเคืองนะเพราะว่าอะไรมันเขาเรียกอะไรเราก็ต้องสนับสนุนของแท้นะเพื่อให้ ผู้ผลิตเขามีกำลังใจนะครับแล้วก็ผลิตของดีๆออกมานะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับการซื้อถ้าเกิดในต่างประเทศอะแรงมากนะครับคนขายเนี่ยติดคุกเลยนะครับประเทศไทยความจริงก็แบบว่ายังไม่ค่อยเขาเรียกอะไร เคร่งเท่าไหร่นะครับยังไม่ค่อยเคร่งเท่าไหร่โอเคครับก็ประมาณนี้ครับกับเสียงของ boya m วัน ของปลอมครับเดี๋ยวให้ฟังของแท้ครับว่าเสียงเป็นยังไงกันบ้างครับผม โอเคครับทุกคนเสียงที่คนได้ยินอยู่ตอนนี้ครับก็มาจาก boya m วัน ของแท้นะครับก็ขอบอกนะครับว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างกันทุกอย่างนะครับก็อ่ะจะให้ดูนะครับอย่างเงี้ยแค่หัวฟองน้ำนะครับไอ้ของแท้กับ ของปลอมเนี่ยก็ต่างกันครับไอ้ของแท้เนี่ยมันก็จะดูดีกว่านะครับแต่ของปลอมเนี่ยเป็นคุยคุยแบบอะไรไม่ค่อยดีนะครับรวมถึงไอ้ตัวที่เป็นหนีบตัวนี้เห็นไหมไอ้ตัวหนีบตัวนี้ของปลอมเนี่ยไปแล้วนะครับความทนทานก็ไม่มีแล้วก็จะให้ดูอย่างหนึ่งนะเนี่ยของปลอมเนี่ยคำว่า boya ก็จะไม่แท้นะครับนี่เนี่ยเห็นไหมครับคำว่า boya เห็นไหมมันจะเป็นแบบตัวอักษรที่ไม่ชัดนะครับถ้าเป็นของแท้ boya มันจะมีความชัดเจนนะครับส่วนในเรื่องความยาวนะครับก็ได้มาเท่ากันนะครับหกเมตรตามแบบปกตินะครับความยาวเท่ากันในเรื่องของกล่องอ่ะรวมถึงของแถมที่เป็นซองถุงนะของแท้ก็ได้แบบเกรดที่ดีกว่านะครับก็ นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามีความแตกต่างนะครับ สายคุณภาพสายก็แบบว่าใกล้เคียงกันนะ ก็แบบก็เลยแต่ว่าของแท้ก็จะดีกว่านิดนึงอ่ะพูดง่ายๆคือของแท้มันก็ดีกว่าทุกอย่างนะครับ ก็ถ้าเกิดใครจะซื้ออะไรนะก็สนับสนุนของแท้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ของของแท้และของปลอมนะครับ คือเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ค่อยดีนะครับ คือสายมันยาวไปอะหกเมตรเนี่ยไม่ว่าเพี้ยนจะทันยังไงนะครับ ทั้งของแท้และของปลอมครับเนี่ยสายก็จะมีความยุ่งยากนะครับ ยุ่งยากนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ความแตกต่างนะครับของของแท้กับของปลอมนะครับ ก็นะครับในต่างประเทศก็ถือว่าเป็นเรื่องที่รุนแรงนะครับ ใครซื้อของปลอมเนี่ยอุ้ยเป็นยุโรปนะครับ คุณถือนะครับ เห็นไหมครับที่ใครใครไปเที่ยวยุโรปอาจจะเจอ คุณถือกระเป๋าปลอมไปนะครับ เจ้าหน้าที่เขาแบบ จับคุณเลยนะทำลายกระเป๋าปลอมเลยนะครับ แต่ว่าของประเทศไทยยังไม่ค่อยเคร่งขนาดนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าทุกคนคงได้เห็นความแตกต่างนะครับระหว่างของแท้กับของปลอมนะว่ามีคุณภาพเสียงแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเคครับก็จบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ